แล้วไปทำยังไงถึงได้ผอมลง
คืออกหักครับอกหักครับ
อุ๊ย ตอนไหนตอนไหน
ใช่ครับ ประมาณม
ใครมันทำหมูหวาน
มสามมสี่ครับ
อ่า
คือเหมือนว่าอกหักอะไรเงี้ยเหมือนเราก็เลยพออกหักเสร็จปุ๊บเราก็เลยแบบเพราะเราเป็นแบบแบบนี้คือเราก็แค่คิดว่าเอ๊ะหรือเราไม่หล่อหรือเราอะไรอย่างเงี้ยแค่คิดไปเองเราก็เลยแบบหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น
อืม
เขาเลิกกับเขาด้วยด้วยสาเหตุอะไรอ่ะ
อยู่ ก็เหมือนแบบมีมีเขาเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เราก็เลยคิดว่าเอ้ย
เราก็เลยแบบ
เราหล่อไม่เท่านู้นหรือเปล่า
เอ๊ะหรือเราอาจจะดีไม่พออะไรอย่างงี้ใช่ใช่
อืมพอผอมปุ๊บกลายเป็นหนุ่มป๊อปของโรงเรียนเลย
คุณก็
คือผมเป็นคนหน้าหวาน
เออ
อืมใช่
แล้วคือเพื่อนเขาจะมองผมเป็นคนหน้าหวานแล้วแต่ก่อนผมเป็นคนอ้วน
อ้วนแค่ไหน
อืม
ก็อ้วนแบบ
กิโล
คือน้ำหนักมันอาจจะน้ำหนักมันอาจจะไล่เท่าตอนนี้แต่ว่าแบบประมาณแปดสิบแต่ว่า
ร้อย อืม
แปดสิบคือตอน
แต่ก่อนคือตัวมันตัวจะเตี้ยกว่านี้มันจะมีความต่างกันเยอะแบบมีแก้ม
กี่ขวบ นี่ไง
อืม
ท้วมๆผิวดำๆเพราะว่ากิจกรรมผมแบบ
นี่เขาเอาเด็กที่ไหนมาเนี่ย
อ่านี่ผมเอง <laughs> อันนี้แว่นแม่ด้วย
ใส่แว่นอันนี้ทำไม โอ้แว่นแม่ด้วย
แว่นแม่ด้วยครับ
ยอดผมชอบทุกอย่างยกเว้นแว่น
แว่นแม่
ไม่ใช่เข้ากับแม่แต่ไม่เข้ากับคุณเท่าไหร่
แล้วเราไปทำยังไงถึงได้ผอมลง
คืออกหักครับอกหักครับ
อุ๊ย ตอนไหนตอนไหน
ใช่ครับ ประมาณม
ใครมันทำหมูหวาน
มสามมสี่ครับ
อ่า
คือเหมือนว่าอกหักอะไรเงี้ยเหมือนเราก็เลยพออกหักเสร็จปุ๊บเราก็เลยแบบเพราะเราเป็นแบบแบบนี้คือเราก็แค่คิดว่าเอ๊ะหรือเราไม่หล่อหรือเราอะไรอย่างเงี้ยแค่คิดไปเองเราก็เลยแบบหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น
อืม
เขาเลิกกับเขาด้วยด้วยสาเหตุอะไรอ่ะ
อยู่ ก็เหมือนแบบมีเขาเป็นคนอื่นอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เราก็เลยคิดว่าเอ้ย
เราก็เลยแบบ
เราหล่อไม่เท่านู้นหรือเปล่า
เอ๊ะหรือเราอาจจะดีไม่พออะไรอย่างงี้ใช่ใช่
อืมพอผอมปุ๊บกลายเป็นหนุ่มป๊อปของโรงเรียนเลย
คุณก็
ก็เหมือนแบบจากคนที่รุ่นน้องที่แบบไม่เคยรู้จักผมเลยเพราะว่าแบบเหมือนเขาก็จำผมแทบไม่ได้เลยเขาก็เริ่มมาหันแบบคนนี้ใครวะเฮ้ยพี่คนนี้ทำไมเพิ่งมาเรียนหรอแบบ
อีพี่คนนั้นไงที่ที่ใส่แว่นอะใส่แว่นอะอ่า
ที่ใส่แว่นแม่
ที่ที่ใส่แว่น
ใส่แว่นแม่ อะ
ที่ใส่แว่นสีชาเออใส่แว่นแม่ใส่แว่นแม่
ใช่คนนั้นไงคนเดียวกันมึงเออ
ไม่ซึ่งแบบมันฟังว่าเหมือนตลกนะผมมาเรียนโรงเรียนเนี้ยมาตั้งแต่มหนึ่งแต่คนมาจำผมได้ตอนมห้า
เออ
ซึ่งผมอยู่โรงเรียนนี้มาสี่ปีแล้วพี่พอผอมปุ๊บมันเลยกลายว่าคนมันรู้จักผมแบบอยู่ดีก็มาสนใจ
ป๊อป
ป๊อปเลย
มันก็เออเริ่มเริ่มแบบโรงเรียนผมมันจะมีเรื่องของหน้าหน้าหน้าเขาเรียกว่าอะไรหนังสืออนุสรณ์อะ
อืม
อ่า
สมัยรุ่นผมมันจะมีหนังสืออนุสรณ์มันจะมีหน้าที่เป็น
อ่า
cute boy cute girl อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมี cute boy cute girl
ใช่เราก็จะได้ติดหนึ่งในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกประสบการณ์นึงที่แบบเออเหมือนเราพลิกไปอีกแบบ
cute boy แล้วเย่ๆคนที่เลิกกับเราอะ
ครับ
ติด cute girl ไหม
กลับ ไหม
ก็เขาก็อยู่ดีครับปล่อยเขาไปไม่ไม่ไม่
ติด เขาเป็น cute girl ไหม เดี๋ยวหล่อนพลาดหล่อน
ไม่
เออ
พลาดแล้วหล่อนทิ้ง cute boy
ป๊อปขนาดเดินไปแล้วสาวแบบ
เอ้ยไม่ได้
ก็มีมีแบบรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบเหมือนเขาก็อย่างวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น
มีป่ะ
เออ
แปะสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็มีมีมีปีหนึ่งคือแปะแบบเต็มแล้วก็มีแบบเอากุหลาบมาให้เยอะเลยอะไรเงี้ย
วัดได้ เพราะว่าแต่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าสมมุติวันวาเลนไทน์ปั๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าใครเป็นคนป๊อปสุด
ใช่ใช่ใช่ครับ
วัดจากสติกเกอร์รูปหัวใจ
แล้วหอยวาเลนไทน์มีอะไรแปะไหม
ก็
อันเดียว
ใครแปะให้
โหดวงใหญ่เลย
แปะเอง อันเดียวเนี่ยไม่อันใหญ่ด้วยอันเท่านี้
แม่จ๋าอัน
อันธรรมดานี่แหละ
แปะเองเพราะว่าเราซื้อน้อย
ซื้อน้อย
อ๋อ
แล้วเราล่ะ
ไม่มีอยู่แล้ว เพราะเราหน้าเก่า ผู้หญิงมันไม่ค่อยมีหรอกผู้หญิงต้องไปแปะผู้ชาย
มาคนอ่ะผู้ชายเขาไม่กล้าไปแปะไงไม่กล้าแสดงออกไง
เออผู้หญิงก็ต้องไปแปะผู้ชาย
เออ ใช่ใช่ใช่เพราะเราเรียนชายล้วนเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน
เออใช่ อ๋อเล่นชายล้วนด้วย
เรียนชายล้วน
อ๋อโอเค
เออวาเลนไทน์ที่ต้องเขียนจดหมายแหละ
มันก็แปะกันเองอ่ะ
ต้องแจกมีแล้วต้องแจก
อืม เด็กแคร์นะให้มันเปิดออกมาแล้วหอมหอมเฮ้ยสมัยคุณทำเหรอ
ให้มันหอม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  ไม่ทำอ่ะแม่เล่าให้ฟัง
บ้านนอกใครทำอ่ะเออมันเก่ามาก
แม่เราให้ฟัง
มันนานมากพี่
เลย
ต้องใส่นี่แป้งเด็กแคร์ถ้าถ้าเขียนจดหมายแล้วต้องแป้งเด็กแคร์เปิดมามันก็จะหอม
ไม่เคยทำ
ไม่กินไม่กินไม่กิน
หอม เออ
ไม่ทันรุ่นนั้น
ไม่ทันเหรอ
เออทันแต่เอาสบู่แกะสบู่เข้าเข้าตู้เสื้อผ้า
น้ำหอมไหมอ่ะ
ให้เสื้อหอมหอม
อ๋อเหรอ
เออแกะสบู่เออ
สบู่
advance มาก
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้พอได้แห้งทับไว้ในกระ
แห้งต่อไปแห้ง
อ่ะทันนะ
สมุด
หนังสือ
ทันทันสตาฟ
อ่าแล้วก็
เอาไปเคลือบอะไรเงี้ย
แดงแห้ง
เออ